สถานการณ์ภัยแล้งที่จังหวัดกาฬสินธุ์เริ่มส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่และก็อาชีพของชาวบ้านเป็นวงกว้างในหลายพื้นที่โดยเฉพาะชาวบ้านที่อาศัยอยู่นอกเขตชลประทานและห่างไกลจากแหล่งน้ำธรรมชาติทำให้ไม่มีน้ำเพียงพอต่อการทำนาปรังซึ่งราคาข้าวนาปรังในปีนี้มีแนวโน้มราคาข้าวจะสูงกว่าทุกปีที่ผ่านมาแต่ชาวบ้านต้องปล่อยที่นาทิ้งไว้เนื่องจากสภาพความแห้งแล้งเพราะไม่มีคลองชลประทานไหลผ่านอีกทั้งบ่อน้ำเริ่มแห้งจึงเกรงว่าน้ำจะไม่เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคและนอกจากนี้ยังไม่ยอมเสี่ยงทำนาปรัง ชาวบ้านในพื้นที่ต้องออกมารับจ้างตัดอ้อยหารายได้ทดแทนในช่วงที่ไม่ได้ทำนาปรังแล้วก็จะได้ค่าจ้างตัดมัดละ2 บาทแต่ละวันจะสามารถตัดได้ประมาณ100 มัดก็จะได้เงินค่าจ้างประมาณ200 บาททำให้พอมีเงินเลี้ยงดูแล้วก็จุนเจือคนในครอบครัวได้ค่ะ